/627 เทศบาลตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต จบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จบนักธรรมชั้นตรีและนักธรรมชั้นโทจากวัดยะลาธรรมารามจังหวัดยะลา จบนักธรรมชั้นเอกจากวัดโบสถ์อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็น ประธานเครือข่ายปปช.ภาคประชาสังคมจังหวัดภูเก็ต เป็นนายกสมาคมอาสาพัฒนาชุมชน เป็นที่ปรึกษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เป็นคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต ผลงานในด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 1. จัดทำในปี 54 จัดทำโครงการสัมมนาแกนนำเครือข่ายประชาชนป้องกันการทุจริต โดยมีท่านสมเกียรติสังขาวสุทธิลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในขณะนั้น ปี 55 จัดประชุมเครือข่ายปปช.ภาคประชาสังคม โดยมีท่านไมตรีอินทุสุดผู้ว่าการจังหวัดภูเก็ตให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน จัดสร้างองค์กรกัลยาณมิตรปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานคัดเลือกกรรมการศูนย์ข้อมูลเครือข่ายปปช.ภาคประชาสังคม และจัดตั้งศูนย์ข้อมูลเครือข่ายปปช.ภาคประชาสังคม ขึ้นทะเบียนสาธารณสมบัติในฐานข้อมูลเครือข่ายปปช.นำคณะกรรมการเครือข่ายปปช.เยี่ยมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รัชดาลาวัยวิชิตกระทู้ เพื่อชี้แจงบทบาทการทำงานของเครือข่ายในการเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตในท้องถิ่น นำเครือข่ายปปช.ถวายพระพรในวันที่ 12 และวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี จัดทำโครงการเชิดชูคนดีมีคุณธรรมโดยการมอบเสื้อเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ จัดประชุมชี้แจง ในการขยายเครือข่ายองค์กรกัลยาณมิตรกับหน่วยงานต่างๆ ร่วมระดมความคิดเห็นในการทำแผนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตณโรงแรมไดมอนด์จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่ง จัดทำโครงการบวชป่าชายเลนในชุมชนซอยกิ่งแก้วเพื่อแก้ปัญหาการบุกรุกป่าชายเลน ร่วมประชุมเครือข่ายปปช. 76 จังหวัดณโรงแรมเอวีน่าจัดโดยสำนักงานปปช.แห่งชาติ จัดทำรายงานการวิจัยเครือข่ายปปช.ภาคประชาสังคมกับการมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต จัดรถแห่ประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและแจ้งเบาะแสการทุจริต ตลอดระยะเวลา 10 กว่าปีที่ผมเดินบนเส้นทางแห่งงานจิตอาสาโดยไม่มีค่าตอบแทนที่เป็นเงิน แต่สิ่งที่ผมได้รับคือความสุขของชีวิตที่ได้ช่วยเหลือสังคม ผมได้รับโล่เกียรติยศจากสำนักงานปปช.แห่งชาติได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัลยาณมิตรปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ต เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น ได้รับประกาศเกียรติคุณรางวัลสิงห์ทองจากกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย และได้รับพระบรมราชานุญาตให้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพณสวนจิตรลดา เป็นอาสาสมัครดีเด่นในปีพ.ศ. 2555 วิสัยทัศน์ของผม สังคมไทยมีคุณธรรมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ดำรงไว้ซึ่งกฎระเบียบ พร้อมซึ่งกฎระเบียบวินัย พร้อมใจกันปราบปรามการทุจริตพันธกิจ ข้อที่ 1ส่งเสริมสร้างจิตสำนึก ให้คนในสังคมไทย มีวินัยคุณธรรมและนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ 2. ส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของเครือข่ายประชาชนในการป้องกันการทุจริต กำหนดไว้2มาตรการ 1 มาตรการระยะสั้น กับมาตรการระยะยาว มาตรการระยะสั้นคือ 2 มาตรการทางสังคมสำหรับผู้ประพฤติชั่วทุจริตคือประณามประจาน ประชาชนทุกภาคส่วนต้องร่วมมือร่วมใจกันไม่คบหาสมาคมไม่ให้เกียรติสำหรับผู้ประพฤติชั่วและทุจริตคือส่งเสริมคนดีคนมีความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามประกาศคุณงามความดีในที่สาธารณะเพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม ส่วนมาตรการระยะยาวส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตแก่ประชาชนเด็กและเยาวชนทุกระดับและท่องตามอย่างต่อเนื่อง 3 2 นะครับ สร้างค่านิยมวัฒนธรรมองค์กรเชิงสร้างสรรค์โดยเริ่มต้นจากหน่วยงานของรัฐให้ยึดหลักธรรมาภิบาลในการทำงาน 3 สร้างความรู้ความเข้าใจส่งเสริมให้นักการเมืองข้าราชการหรือประชาชน ประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาในการนำทาง ดำรงตนบนความพอดีพอประมาณพอเพียงไม่เบียดเบียนผู้อื่น 4 สร้างเครือข่ายและพัฒนาเครือข่าย ในการเฝ้าระวังการป้องกันการทุจริตให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นแนวทางในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในจังหวัดภูเก็ตดังที่ผมได้กล่าวมาคือ3ยุทธศาสตร์2มาตรการ จึงกล่าวสรุปได้ว่าในท่ามกลางความเจริญทางเทคโนโลยีที่รุดหน้าอย่างไม่หยุดยั้งแต่ความเจริญทางด้านจิตใจของคนในสังคมไทยกำลังเสื่อมถอยการจะแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเริ่มต้นที่ตนเองก่อนโดยการทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม มีความซื่อสัตย์สุจริตนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันหลังจากนั้นจึงไปแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในภาพรวมของประเทศ โดยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและยุติธรรมสร้างค่านิยมที่ถูกต้องสร้างจิตสำนึกที่ดีปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กและเยาวชนสร้างเครือข่ายภาคประชาชนให้เข้มแข็ง ให้ประชาชนทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตโดยการนำคนผิดมาลงโทษและส่งเสริมให้คนดีเป็นแบบอย่างของสังคมดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดีไม่มีใครที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การจะทำให้บ้านเมืองปกติสุขเรียบร้อยจึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดีหากอยู่ที่การส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ ท้ายสุดผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคณะกรรมการสรรหาทุกท่านคงจะให้โอกาสและพิจารณาผมนายจรัญ ธัญญอุดรเบอร์1เป็นกรรมการปปจ.ภูเก็ตและถ้าผมได้เป็นกรรมการปปจ.ภูเก็ตสิ่งที่ผมพึงจะกระทำ2ประการแรกคือ 1 ต้องกล้า 2 ต้องกลัวคำว่าต้องกล้าหมายถึงว่าต้องกล้าทำตามอุดมการณ์ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 2 ต้องกลัวหมายถึงต้อง ละอายต่อบาปหรือเกรงกลัวต่อบาปดังภาษาบาลีที่ว่าหิริโอตปะขอขอบพระคุณมากครับ
เรียนคณะกรรมการสรรหา กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดภูเก็ต และคณะกรรมการสรรหาป้องกัน คณะป้องกันการทุจริตจังหวัดภูเก็ต นะครับผมนายสรนันท์เสน่ห์นะครับขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมอายุ50ปี อาชีพข้าราชการบำนาญกองทัพเรือ นะครับปัจจุบันเรื่องเกี่ยวกับการศึกษานะครับผมศึกกำลังจบการศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับและก็ปัจจุบันกำลังศึกษานิติศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ และก็อดีตที่ผ่านมาผมอดีตเป็นข้าราชการทหารนาวิกโยธินกองทัพเรือ เป็นอดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกำมะลาอดีตผู้อำนวยการสโมสรฟุตบอล FC ภูเก็ตนะครับ อันนี้ก็ขอทิ้งมานิดหนึ่งเป็นผู้อำนวยการสโมสรที่เอาบ้านตัวเองไปจำนองให้มีดิวิชั่นหนึ่งคงอยู่จังหวัดภูเก็ตต่อไปนะครับและก็เป็นรองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดภูเก็ต2สมัย รวมถึงปัจจุบัน นะครับและเป็นผู้ช่วยเลขาธิการสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ต และก็ลำดับสุดท้ายเป็นประธานชมรมทหารผ่านศึกจังหวัดภูเก็ต ท่านคณะกรรมการครับท่านผู้มีเกียรติครับ ที่ผมมาสมัครในครั้งนี้ไม่ใช่ผมเพิ่งมาเขียนโปรไฟล์ นะครับผมเดินทางบนถนนการตรวจสอบเส้นทางการทุจริตมานับยาวนาน ถ้าถามว่า เป็นรถสักคันหนึ่งนะครับตัวผมเองทั้งด้านหน้าด้านหลังนี่บุบบิบบูบี้หมดแล้ว นะครับเพราะเรื่องนี้ต้องทนแรงเสียดทานเยอะ นะครับ ขอกล่าวถึงปัญหาการทุจริตในประเทศไทยณปัจจุบัน ถามว่ามีหน่วยงานต่างๆที่เกิดมาอุเกื้อหนุน support กันไม่ว่าจะเป็นปปงสตงนะครับองค์กรเกี่ยวกับภาคประชาชนนะครับที่เขาเรียกว่าปปช.ภาคประชาชนหรือว่าหน่วยงานที่เกิดขึ้นตามกฤษฎีกาอย่างธรรมาภิบาลที่ผมสังกัดอยู่ถามว่าปัญหาต่างๆลดน้อยลงไหมครับไม่ครับ เกิดขึ้นเยอะตามลำดับนะครับแต่ปัญหาตัวนี้ผมยังไม่กล่าวถึงเดี๋ยวผมจะกล่าวถึงในช่วงท้ายว่าปัญหาที่ไม่จบเกิดขึ้นเพราะอะไร นะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับผลงานของผมอย่างที่ผมแสดงไว้ในโปรไฟล์นะครับผมทำหน้าที่ในฐานะประธานสภา ถามว่าประธานสภาต่างๆเนี้ย จะปลดนายก ปฏิบัติหน้าที่มิชอบเนี้ยง่ายไหมครับเคยมีไหมครับยากครับ ผมทำทุกอย่าง1 ต่อ 12ผมสู้มาแบบยิบตา นะครับ สู้ในสภาไม่ได้ มีการบีบคั้นทุกอย่างอันนี้ตัวผมเองยืนหยัดมาตลอด สิ่งที่เขาทุจริตผมหอบใส่แฟ้มไปยังสตง.เขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนได้ประโยชน์ที่สุดแต่แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นมาเกิดอะไรครับผมโดนประชาชนต่อว่าผมถ่วงความเจริญ ผมต้องอดทนอดกลั้นในช่วงแรกๆต้องเดินก้มหน้านะครับ เดินก้มหน้า คิดว่าเราทำให้บ้านเมืองเราเสียหายแต่ที่จริงที่เราคิดเสมอว่าในใจเราเนี้ยเราทำความดี นะครับวันหลังๆวันนี้มีคนเข้าใจผมเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกว่าผมได้ทำมาตลอดและก็ทำให้นายกอบต.ที่ทุจริต โดนหมดสมาชิกภาพ นะครับไม่ใช่เป็นการกลั่นแกล้งแต่ทำเพื่อยึดโยงให้ลูกหลานเยาวชนรุ่นหลังได้รู้ว่างบประมาณแผ่นดินต่างๆมาจากภาษีของประชาชนนะครับและก็ผลงานอีกชิ้นหนึ่ง นะครับผลงานเกี่ยวกับการให้สมาชิกภาพของ ผู้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ้นสมาชิกภาพเนื่องจากมีส่วนได้เสียในคู่สัญญาของอบจ.ด้วยกันเองอันนี้ก็สู้จนถึงขั้นกฤษฎีกานะครับไม่ใช่จบง่ายๆถ้าไม่จริงไม่ใช่คนจริง แต่ละเรื่องแต่ละอย่างผ่านกระบวนการไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นเรื่องที่ยากทั้งสิ้นนะครับต้องสู้แบบยิบตา นะครับและก็ประเด็นต่อไปนะครับผมอยากจะบอกว่าในผลงานที่ผ่านมาเกี่ยวที่ดำรงตำแหน่งประธานรองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนะครับ ผมได้ช่วยจังหวัดในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นโครงการปลูกต้นตาลบนถนนบ้างอันนั้นก็ทำการตรวจสอบโครงการสร้างศาลากลางหลังใหม่ที่ไม่มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอันนั้นเราคณะกรรมการทั้งหมดก็นำเข้าที่ประชุมให้มาพิจารณาใหม่เอกสารที่ดินไม่ถูกต้องทำไม่ได้ นะครับทำทุกอย่าง นะครับทำทุกอย่าง ในฐานะที่เขาตำแหน่งให้ตำแหน่งให้หน้าที่เราแล้วเราก็ทำต้องรับมอบภารกิจตามที่เราได้รับมอบมาครับ ต่อไปนะครับสำหรับวิชั่น หรือวิสัยทัศน์ของผม ผมอยากจะพูดง่ายๆให้ท่านคณะกรรมการเข้าใจแบบง่ายๆผมแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกคือการป้องกันครับ การป้องกันนะครับนี่ก็ถือเป็นมิติใหม่ที่ปปช.มีปปจ.ในจังหวัดภูเก็ตอย่างธรรมาภิบาลของผมผมไปกับกรรมการไปองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกส่วนลองไปทำความรู้จักกับเขาแนะนำของเขาว่าเรามีหน้าที่อะไรการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีทำอย่างไร เราอยู่ตรงไหนไม่ใช่เรานั่งเฉพาะในห้องสี่เหลี่ยมไม่ใช่ครับมีโอกาสไปพูดให้เด็กฟังให้น้องๆฟังให้ลูกหลานเราฟังนะครับให้เขาได้ฟังเขาเข้าใจเราต้องกล้านับหนึ่งกล้านับหนึ่ง ที่ระดับอนุบาลระดับประถมนะครับไม่ใช่เรามาเอาเปิดปลายเฉพาะบุคคลที่อายุ 45 หรือ 50 อย่างเดียว มันก็จะเหมือนกับเกี่ยวกับ องค์กรที่เกี่ยวกับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงไปรณรงค์ระดับด้านบนแต่ด้านล่างไม่เข้าใจอันนั้นก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะครับเราต้องนับหนึ่งให้ได้เข้าถึงทุกองค์กรพยายามทำงานไปเรื่อยนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับด้านการปราบปราม ด้านการปราบปรามผมวางหลักไว้สองอย่าง อย่างที่หนึ่งผู้ที่จะทำการปราบปรามต้องเป็นคนยังไงครับ ต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ถึงแม้คุณจะเก่งเท่าไหร่คุณไม่มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ก็เปล่าประโยชน์นะครับขาดตัวนี้องค์กรมัวหมองมีหลายอย่างเหตุการณ์หลายเรื่องคนนี้รับสินบนคนโน้นวิ่งคนนี้ก็ถือเป็นหลักของความไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่และก็ผมบวกไปอีกอย่างหนึ่งความจริงใจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับถ้าไม่มีความจริงใจการเข้าสู่ตำแหน่งใครก็อยากเข้ามาคนโน้นก็อยากมาคนนี้ก็อยากเป็นแต่เมื่อมาเป็นใส่เกียร์ว่างใส่เกียร์ว่างไม่พอมิหนำซ้ำถอดเกียร์ทิ้งอันนี้ก็ไม่ได้ นะครับผมให้ความสำคัญกับตัวนี้มากที่สุด นะครับคุณจะเก่งตัวบทกฎหมายเก่งอย่างไรแต่คุณไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองคุณก็ไปไม่ได้ ประการต่อไปครับเกี่ยวกับหลักในด้านการปราบปราม นะครับต้องทำอย่างจริงจังใช้หลักความชอบธรรมของกฎหมาย นะครับความเสมอภาคให้ความเสมอภาคไม่ลำเอียงไม่แบ่งว่าพวกนี้ของเราพวกนี้ไม่ใช่พวกเราถ้าอย่างนั้นจบ นะครับไปไม่ถึงไหนประเทศไทยก็ยังย่ำตอกอยู่อย่างนี้แหละครับ ยังย่ำอยู่กับที่ นะครับต้องให้ความเสมอภาคกับทุกภาคส่วน ท่านผู้มีเกียรติครับเพราะฉะนั้นปัญหาสำคัญที่สุดเราต้องเน้นไปที่บุคลากรด้านล่างๆเป็นเยาวชนรุ่นหลังให้ได้มีที่ยืนอย่าให้คำเขาไปบอกว่าไม่ใช่ธุระของเราไม่ใช่หน้าที่ของเราให้เขามีส่วนร่วมในการตรวจสอบให้ได้นะครับและก็สุดท้ายนี้ผมขอฝากสโลแกนผมไว้อย่างหนึ่งผมชัดเจนครับไม่มีวาระซ่อนเร้นผมเกิดภูเก็ตครับผมขอรับใช้บ้านเกิดภูเก็ตครับขอบคุณมากครับ
ผมพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับ กราบเรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการปปช ปจจ.ภูเก็ต ทุกท่าน ท่านผู้อำนวยการ สำนักงานปปช.จังหวัดภูเก็ต และท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมรับฟัง ที่เคารพ กระผมพันตำรวจเอกสุทธิชัยขมสาคร ผู้สมัครเป็นกรรมการปปจ.ภูเก็ตลำดับที่ 3 อายุ 63 ปี เป็นข้าราชการตำรวจผู้รับบำเหน็จบำนาญปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 47/10 ถนนเทพกษัตรี หมู่ที่ 5 ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต กับผมนับถือศาสนาพุทธ มีครอบครัวแล้วสมรสกับนางอาทิตยาคมสาคร เป็นข้าราชการครูผู้รับบำเหน็จบำนาญ มีบุตรด้วยกัน2 คน คนแรกคือพันตำรวจ โทเสกสรรคมสาคร เป็นสารวัตร ปราบปรามยาเสพติดสำหรับประวัติของผมกับผมจบ จากโรงเรียนพลตำรวจนครบาลบางเขน ปีพ.ศ. 2512 ได้รับยศพลตำรวจ และได้บรรจุตำแหน่งลูกแถว โรงพักท่าเรือคลองเตย กรุงเทพมหานคร และรับราชการจนกระทั่งอบรมแต่งตั้ง เป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตร เมื่อปีพ.ศ. 2521 กับผมจบปริญญาตรี ทางการศึกษาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัย ศรีนครินทรวิโรธ และจบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัย สุโขทัยธรรมธิราช และจบปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนครับกับผม ในระหว่างรับราชการของผม ได้เป็น นายตำรวจ ทั้งฝ่ายอำนวยการ และฝ่ายปฏิบัติการ เคยดำรงตำแหน่งเป็นนายเวรผู้บังคับการตำรวจภูธร 8 จังหวัดพิโลก เป็นสารวัตร เป็นสารวัตรใหญ่ เป็นรองผู้กำกับหัวหน้าโรงพัก เป็นผู้กำกับและเป็นรองผู้กำกับการ ตำแหน่งสุดท้ายของกระผมเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา และได้ รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มงกุฎไทยสายสะพาย สำหรับ กระผมไม่มีคุณสมบัติ ที่ต้องห้าม หรือ แต่อย่างใดมีคุณสมบัติครบถ้วน ก็ผมขอตั้งกรอบวิสัยทัศน์ปปจ.ภูเก็ตนะเป็นองค์กรนำด้านการป้องกัน และปราบปรามเจ้าที่ของรัฐ ที่มีพฤติการ การทุจริต ที่ประชาชนศรัทธา